มาต่อกันค่ะ เมื่อกี้เราค้างในเรื่องของขีดจำกัดของอันตรภาคชั้นนะคะ เมื่อกี้อาจารย์ให้ไปท่องว่าขีดจำกัดล่างกับขีดจำกัดบนดูยังไงนะคะ ขีดจำกัดล่างก็คือค่าของข้อมูลที่ต่ำที่สุด ส่วนขีดจำกัดบนก็คือค่าของข้อมูลที่สูงที่สุด แต่การจะหาขีดจำกัดล่างขีดจำกัดบน เขาก็ต้องมีเงื่อนไขตรงที่ว่า ถ้าเขาถามถึงขีดจำกัดล่างกับขีดจำกัดบนในช่วงชั้นต่างๆ เวลาหนูหานะคะ ก็ต้องยึดที่ช่วงชั้นนั้นเป็นหลักนะจ๊ะทุกคน อย่างเช่น อาจารย์อยากได้ขีดจำกัดล่างในช่วงชั้นที่ 1 ค่ะ ขีดจำกัดล่างในช่วงชั้นที่ 1 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปหาขีดจำกัดล่างได้ก็ต้องไปดูในช่วงชั้นที่ 1 ค่ะ ช่วงชั้นที่ 1 เริ่มต้นน้ำหนักที่ 40ถึง44 ค่ะ อาจารย์ให้ท่องไปแล้วนะ ขีดจำกัดล่างคือค่าของข้อมูลที่ต่ำที่สุด ดังนั้น 40ถึง44 ใครคือข้อมูลที่ต่ำที่สุดจ๊ะ นั่นคือ 40 นั่นเอง ดังนั้นขีดจำกัดล่างช่วงชั้นที่ 1 คือ 40 จ้ะ มีหน่วยไหม ใส่ลงไปหน่อยกิโลกรัมนะคะ มีหน่วยก็ใส่ลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ อาจารย์อยากทราบขีดจำกัดบนของช่วงชั้นที่ 3 ค่ะ ขีดจำกัดบนของช่วงชั้นที่ 3 คือ น้ำหนักกี่กิโล หนูก็ต้องไปดูค่ะ ช่วงชั้นที่ 3 ก็คือ 50 ถึง 54 ขีดจำกัดบนคือค่าของข้อมูลที่สูงที่สุดในช่วงชั้นนั้นค่ะ จาก 50 ไปถึง 54 ใครสูงที่สุดจ๊ะ ก็คือ 54 นั่นเอง ตอบไปเลยค่ะ ขีดจำกัดบนในช่วงชั้นที่ 3 คือ 54 กิโลกรัมนะคะทุกคน กิโลกรัม แค่เนี้ยเสร็จแล้วค่ะ เวลาหลักการดูขีดจำกัดล่างขีดจำกัดบนดูยังไง ขีดจำกัดล่างคือค่าของข้อมูลที่ต่ำที่สุดในช่วงชั้นนั้นแหละ ส่วนขีดจำกัดบนคือค่าของข้อมูลที่สูงที่สุดในช่วงชั้นนั้นนะคะคำว่าช่วงชั้นนั้นก็คือในแต่ละโจทย์จะมีช่วงชั้นที่แตกต่างกันไปตั้งแต่ช่วงชั้นที่ 1 ถึงช่วงชั้นที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ก็แล้วแต่นะคะ โจทย์ถามช่วงชั้นไหนก็ต้องตอบขีดจำกัดล่างหรือขีดจำกัดบนให้ถูกต้อง กับอีกอันนึงนะคะ กับอีกอันนึง ขีดจำกัดล่างบนให้ไปดูตรงช่องของข้อมูลเป็นหลักนะคะลูก ขีดจำกัดล่างบนหาได้จากช่องของข้อมูลนะคะ ก็คือช่องตรงนี้ ช่องที่ 1 นั่นแหละ ต่อไปค่ะ โจทย์อยากรู้ขีดจำกัดล่างและขีดจำกัดบนของช่วงชั้นที่เท่าไหร่ดี อยากรู้ช่วงชั้นที่ 2 นะคะ อยากรู้ช่วงชั้นที่ 2 เอ้า ไหนลองไปดูซิ ไปดูในช่องข้อมูลเหมือนเดิมค่ะ ในช่วงชั้นที่ 2 45ถึง49 ฉะนั้นไหนลองบอกอาจารย์ซิว่า ขีดจำกัดล่าง เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย กับ กับขีด จำกัดบน เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ไหนลองตอบให้ชื่นใจกันในใจสิคะทุกคนขา ขีดจำกัดล่างในช่วงชั้นที่ 2 ก็ไปดูในช่องของข้อมูลค่ะ ช่วงชั้นที่ 2 คือเริ่มต้นที่ 45 ถึง 49 ขีดจำกัดล่างคือค่าของข้อมูลที่เราเห็นเนี่ย ต่ำที่สุดคือเลขอะไร ตอบทันทีเลยค่ะว่า 45 กิโลกรัมมันมีหน่วยนะคะลูก ส่วนขีดจำกัดบนเป็นเท่าไหร่คะ ก็ไปดูในช่วงชั้นที่ 2 สูงสุดคือ 49 นั่นเองนะจ๊ะ ตอบไปเลยว่าค่ะ 49 กิโลกรัม นะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่คือหลักการดูขีดจำกัดล่าง ขีดจำกัดบน ขีดจำกัดล่าง ขีดจำกัดบน ให้ดูในช่องของข้อมูลเป็นหลัก นะคะ อันนี้ต้องขอย้ำนิดนึงว่า ดูในช่องของข้อมูลเป็นหลัก นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องนี้ก็คือขอบเขตอันตรภาคชั้นค่ะ ที่เราต้องรู้จัก ขอบเขตอันตรภาคชั้นพวกนี้หนูผ่านมาหมดแล้วนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอบบนแล้วก็ขอบล่างนะคะ อย่างเช่นอาจารย์พูดถึงขอบล่างกันก่อน ขอบล่างของอันตรภาคชั้นนะคะ ได้แก่สูตร อันนี้สูตรอาจารย์หามาให้แล้วนะ ขอบล่างเท่ากับนำขีดจำกัดล่างลบ 0.5 ค่ะ ส่วนขอบบนของอันตรภาคชั้นคือหาได้จากขอบบนเท่ากับเอาขีดจำกัดบนบวก 0.5 นะคะ สูตรนี้จะใช้ได้ในกรณีเพียงแค่โจทย์เป็นจำนวนเต็มเท่านั้น ฉะนั้นสูตรนี้ ใช้เฉพาะ ข้อมูล ที่ ศึกษา เป็น จำนวน เต็ม เท่านั้น มีใครรู้จักจำนวนเต็มไหมลูก จำนวนเต็มคือจำนวนที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อะไรพวกเนี้ยที่ไม่มีทศนิยมที่ไม่เป็นเศษส่วนนะคะลูกเขาเรียกว่าจำนวนเต็ม นะคะ ส่วนเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะลูก ส่วนใหญ่ตรงนี้ถ้าเป็นเกี่ยวกับข้อมูลก็น่าจะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เพราะฉะนั้นขอบอกว่าจำนวนเต็มบวกละกันอะเต็มบวก นะจ๊ะ อ่ะเพราะฉะนั้นจำไว้นะคะ ขอบล่างหาได้จากอะไร ขีดจำกัดล่างลบ 0.5 ค่ะ ส่วนขอบบนหาได้จากขีดจำกัดบนบวก 0.5 เพราะฉะนั้นอาจารย์เมื่อกี้พูดไปแล้วนะ ขีดจำกัดล่างขีดจำกัดบนดูยังไง อย่าลืม ท่องไว้ให้แม่นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปใช้หาขอบล่างขอบบนกันต่อในคลิปถัดไปจ้า